สวัสดีครับนี่ลุงดำนี่ที่ลุงดำมาให้ดูเพราะอะไรรู้ป่ะ วันนี้ปลาขึ้นตรงนี้เต็มเลยครับตรงนี้ นะมันจะสวนน้ำขึ้นไปข้างบนและตรงนู้นก็เยอะนะมุมมุมมันไหลลงมาออกันเต็มนะครับ ปลาเล็กๆก็เยอะนะครับเต็มหัวดำเต็มเลยครับ และน้ำที่เกิดสีน้ำตาลขึ้นมาตรงเนี้ย น้ำไม่คืนตกที่เมืองกาญนะ สองวันสองวันแล้วตกที่เมืองกาญแล้วก็น้ำไหลลงมาแล้วก็ท่วมพวก แพพวกอะไรอะเยอะแยะเลยเนี่ย ตอนนี้น้ำก็ไหลมานี่เต็มเลย แล้วปลาก็ออกก็เรียกว่าปลาน้ำแดงฝั่งเนี้ย ปลาน้ำแดงฝั่งเนี้ยปลาน้ำแดงมาก็เนี่ย ที่เขาเรียกว่า ประมงให้หยุดหาอ่าก็เรียกว่าให้ให้หยุด หาปลาหน่อยนะครับ เพราะปลามันจะมา แล่พวกแมลงต่างๆที่ไหลมาตามน้ำก็ไม่ว่าจะเป็นดินโคลนแร่ธาตุ หรือแมลงที่ไหลมาตามน้ำเยอะแยะเลยครับ ปลาก็จะมาวิ่งสวนน้ำบางทีก็ว่าย ขึ้นเข้าไปตรงนี้ เห็นไหม สวนน้ำขึ้นไปแล้วครับสวนน้ำเพื่อจะไปโผล่แต่คลองนี้มาจากนู้นคลองชลประทานไหลเข้ามาจากเมืองกาญ มาอยู่ที่ลุ่มน้ำจระเข้เนี่ย บางคนก็เรียกคลองจระเข้ลุ่มน้ำจระเข้นะ นี่ นู่นเขื่อนอยู่ถึงพอหลังจากนั้นมา หลังจากนี้ก็ไหลจากนู้นไปนี่ ไปนี่ก็ไปจังหวัดสุพรรณบุรีนู่นเขาแม่น้ำท่าจีนนู่น นะครับนี่เป็นเลยร้อยกิโล แต่จริงน้ำปลาก็มาเยอะตอนนี้น้ำเยอะ แต่จริงก็ เขาจะมาด้านนี้แต่ทีนี้ ไม่รู้ว่าจริงๆมันเคยไหลมาทางคลองนี่ครับ แต่ไม่รู้ว่าเขากักน้ำไว้ตอน ฤดูแล้งหรือเปล่านะครับเพราะมันเติมน้ำเข้าเขื่อนแล้วก็อาจจะมี น้ำหมู่บ้านไหลมาทั้งเรียกว่าหมู่บ้านไหลมาทางเนี้ย นะครับ แต่นี่ก็อาจไม่เติมน้ำเข้าเขื่อนเยอะๆนะครับเขื่อนที่อยู่ทางเมืองกาญ ปลาเยอะนะครับปลาเยอะมาเล่นน้ำแดง ปลาน้ำแดงมาเล่นเต็มทางฝั่งปลาฝูงเล็กๆเยอะแยะเลย อันนี้เขาเรียกสะพาน สะพานยุ้งทลายนะสะพานสอง นะเขาเรียกสะพานสองในเขตยุ้งทลายฝั่งนี้ก็เขตเมืองจระเข้ยุ้งทลายฝั่ง ติดติดต่อกันนะครับ นู่นสะพานแรกอยู่หน้าเขื่อนเขาเรียกสะพานแรกแลเห็นแล้วมาในสะพานสองเขาเรียกว่าสะพานสอง นะครับอยู่ตรงเขาเรียกสะพานยุ้งทลาย เขตก้ำกึ่งกันครับปลาก็เยอะนะครับตอนนี้ พอน้ำแห้งเยอะแล้วก็มาได้ น้ำแดงไหลมาสองสามวันแล้วสามวันนี้ครับ ไหลแล้วก็ไปนู่นนะครับปลาก็จะตามกลิ่นน้ำมา น้ำใหม่นะน้ำใหม่เขาเรียกว่ากลิ่นน้ำมันจะต่างกัน และพวกแมลงที่มันตกแล้วพัดพามาตามน้ำพวกไส้ดงไส้เดือน นะครับเยอะแยะเลยไหลมาตามน้ำปลาก็กินกัน นะครับเขาเรียกน้ำ น้ำนี่สะอาดนะครับไม่ใช่น้ำสกปรกนะครับแต่มันชะล้างหน้าดินมา ชะล้างหน้าดินมาแล้วก็หน้าดินก็ไหลไปนู่น คลองน้ำก็ทะลุที่ประตูน้ำฝั่ง สีแดงครับนี่ก็ไหลจากนี้มัน ไหลไปไหลไปก็ท่านตอนนี้ก็ลงแม่น้ำท่าจีนแล้วมันไหลมาสามวันสี่วันนี้ครับ ฝนตกแรงที่เมืองกาญเขาบอกว่า ท่วม อะไรแล้วแพเพอหรือโต๊ะนั่งอะไรไม่เก็บไม่ทันเลย พอก็ไหลลงมาก็ไหลลงมาอู่ทองนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไหลแรงแต่วันนี้ก็ไหลเต็มท่อเต็มเต็มสตรีมนะครับ ยาวไปนู้นนะครับ เราเราบอกว่าโอ้โห ปลาช่วงหน้าที่วางไข่เขาห้าม ห้ามห้ามจับนะครับเพราะนู่นตัวใหญ่กระทุ่มไปแล้ว เขาห้ามจับเพราะปลามันจะอุดมสมบูรณ์นะครับ อาหารเต็มอะไรเต็มทุกอย่างโอ้นี่นะครับ นี่ แต่ทุ่งนาก็เขียวฝั่งนู้นทุ่งนาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ทุ่งนานะครับ ฝนตกมาน้ำไหลคลองคลองอุดมสมบูรณ์นะครับมีทั้งหอยขมหอยกาบหอยอะไรเยอะแยะเลย หอยฝันหอยแหลมหอยตลับนะครับเยอะแยะ นะครับ ฝั่งนู้นเต็มน้ำไหล นี่ฝนเริ่มตกอีกแล้วนะครับตกเยอะปิ๊ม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 เลยครับ เยอะแยะเลยครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เราก็เลยบอกโอ้โห คลองเรามาดูปลา ชักกี้คนหาปลา ไปตัวไปคนหนึ่งแล้วนะครับ หาปลา ไปมาตั้งนานเข้ามาฝั่งนี้นะครับนู้นยาว แต่ทางนี้มีอะไร นะครับ โอ้โห ปลาติดตัวใหญ่ นะครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนจะตกหรือไม่ตกก็แล้วครึ้มๆอยู่นะครับ อย่างครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ มันจะตกไม่ตกครึ้มๆอยู่นะครับ มันมาอยู่ มาอยู่แล้วก็ไหลนู่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ได้ นะครับฝนจะเริ่มจะตกแล้ว ลมพัดต้นตาลเต็มไปหมดนะครับ โอ้โหเยอะแยะเลยคนหาปลาอยู่นู้นเสื้อสีชมพูนู่นเห็นไหม เขามาเป็นทีมเลยมาแบบครอบครัวนะครับ นั่นนะสีชมพูอยู่ฝั่งนู้น นะครับสีชมพู มาทีหนึ่งก็โหมาเป็นครอบครัว สิบกว่าคนครับเต็มเลย ตกปลาใครมีปลามาตกแถวนี้นะ ได้ได้ทุกคนได้มากก็ได้น้อย แต่ได้ทำกับข้าวตลอดลุงดำบอก ติดตัวใหญ่ตัวเล็กเต็มเลยนะครับนี่ นะครับตกปลา เยอะแยะ โอ้น้องแต่ ลุงดำก็อยู่ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ฝนปล่อยๆเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วครับ หนักขึ้นหนักขึ้นแล้วมาแล้ว แค่นี้นะครับจากลุงดำครับฝนตกแล้วครับตอนนี้ลุงดำก็ต้องหลบก่อนฝนมันแรง นะครับสวัสดีครับจากลุงดำครับสวัสดีครับผม